I'm gonna stop. Like, I got nothing. I'm so tired, man. I'm so tired. Don't quit your reaping job.
เติมมาแล้วครับเติมมาแล้ว
Got him. Deadbeats lurking now, deadbeats lurking now, deadbeats jerking now, deadbeats jerking now.
Yo, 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 stop, stop!
เป่านะ ครับเหลือเต๋อ
That is so inappropriate.
What? Why? I don't get it. Jerking, like, do a jerky dance, yeah? Jerk to the left, jerk to the
เต๋ออยู่ ไหม
Dude, dude, just stop
right.
อยู่ไหนวะ
talking.
Okay.
มันบินอยู่เหรอ
อยู่ ข้างๆคนนั้น
ไหนวะเอาของหลัง ยังไม่มาใช่ป่ะ เมื่อกี้ใครวิ่งมาวะ
เป่าอีกรอบครับเป่าอีกรอบ
น่าจะไม่อยู่นะคุณสไปร์มันยังไม่ขยับ
ไอ้เต๋อ
เดี๋ยวไปขี้แน่นอน
เปิดไปเข้าห้องน้ำใช่เหรอ
ใช่
เดินมาได้ไงวะ
เมื่อกี้ใครอ่ะ ไม่ใช่เต๋อเหรอที่เพิ่งมา ไม่ได้ดู
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ไอ้นั่นเมื่อกี้ปนครับ
โอเคงั้นเต๋อยังไม่มาครับ รอแป๊บนึง
ก็คือหลังวอล์กก็คือดาบโล่เลยเราได้วอล์กเสร็จใช่ป่ะ มันเป็นข้างแล้ว ตอนในเฟสแสงอ่ะมันสำคัญในเฟสแสงกับเฟสมืดอ่ะแค่นั้นแหละ ข้างนอกเฟสอะเราไม่นับแล้วกันแป๊บเดียวมันก็ผ่านไปละ
มาละ
ขาได้อยู่แค่ระวังอย่าไปกดตามหลุมที่ไปเล่นจนชินแล้วกัน
มาแล้ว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 
อ่ะเต๋อพร้อมนะ
อ่ะเป่าอีกรอบครับ มา เต๋อมาแล้วเม่น ท็อป ไอ
ไปพร้อมครับ หน้าหลัง หมุนใน หมุนนอก
นอก ซ้ายกว่า
ซ้ายขวารอดเอง แทงหน้า หลังวายแฟด ซิซ่าหน้าหลัง หน้า แฟด หน้าหลัง หมุนใน หมุนนอก ซ้ายขวาวอล์ก ดาบโล่ ทิ้งบอล ต้านทานสตันครับ แทงหน้าหลังวาย แฟด หน้าหลัง หมุนใน หมุนนอก ซ้ายขวาวอล์ก
โอเค
ดาบโล่ ทิ้งบอล ต้านทาน ตันครับ อะไรวะ แทงหน้า หลังวาย แปด ตีเข้าหลุมครับดันกลับมาหน่อยดันกลับมาหน่อย หนึ่ง
ฆ่ารูนะมาฆ่ารู
สอง สาม สี่เตรียม mark ครับ น็อกดาวน์ วอล์กดีครับ
ฆ่ารูนะ
ไปไหนละ
มีที่หนึ่งไม่มีวอลต้องหลบเองนะ
หนึ่ง สองเตรียม mark ครับ
ไม่ได้วะ
น็อก ดาบโล่
ตอน
ขอกลับกลางนะ
ลูซิเฟอร์ก่อน
รู
แฟด หน้าหลัง หมุนใน หมุนนอก ซ้ายขวาวอล์ก ดาบโล่ มาร์คทิ้งบอล นับ3 2 1ต้านทาน ตัน งัด แทงหน้า หลังวาย แปด
อย่าอยู่กลางนะ
เข้าหลุมนะเข้าหลุมนะ หลุมมาลกแล้ว
กลาง9 กับ 12นะ
ใหญ่ด้วยอ่ะ
อยู่กลางนะลูกศรนะ
น็อก ขอวอล์กก่อนนะครับ
ฆ่ารูมาฆ่าลูซิเฟอร์
หนึ่ง มาร์กนะ
แต่อยู่กลางนะอย่าลืมนะ
น็อก
เดินตัดเก้า
ดาบโล่
ฆ่ารูมาฆ่ารูก่อน ห้ามเดินตัดสอง
หนึ่ง มาร์ค
ทดแล้วระวังลูกศรระวังลูกศรระวังลูกศร ด้วย
ฆ่ารู
วอล์ก ตีลูกครับตีลูก หนึ่ง มาร์ค
เฮ้ยเฮ้ยโอเค
อะไรแอบดู
ผมอยากได้ไอ้นั่นนะ
พี่เขาไม่อยาก
หนุ่ม
บอสแรกตายผมไม่อยู่นะครับเมื่อกี้เดี๋ยวคุณหนุ่มบอกกันได้เลยนะใครบิดอะไรไป
วอตแรก กล่องไอเนี่ยกล่องตาเป็นของคุณนัท5,000
เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ
เห็นไหมกลางหูยาวเลยคราวนี้
ขอครบแล้วก็อย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย
5,000
เดี๋ยว
หมายถึง อันนี้อะไรของคุณเป็นคืออะไร
ใช่ครับอันนี้5,000
อ๋อ หมายถึงป้ายที่ลุงบิดใช่ไหม
ใช่ ตัวหนึ่งป้าย5,000แล้วก็
อ๋อโอเคได้
สำลีมีอะไรนะ
มันเปลี่ยนได้ไหมครับ
แล้วตุก15,000
ดาวสุก15,000ดาวเสาร์เจไอเท่าไหร่นะ
ย้ายก็15,000
15,000เท่ากันครับ อันนี้บิดอะไรเนี่ย
ป้าย
นับหนึ่ง5,000นับ
เดี๋ยวผม 10K พี่
นี่อะไรอ่ะ5,000นี่คืออะไร
ป้ายไง
อ๋อนี่บอยมันบิดอยู่นะ
เอ้าเหรอเอาไม่เห็นโทษผ่าน
บอยนับหนึ่ง 10K นับสอง
ไม่เห็น
นับสามครับ
เฮ้ยมี15ไหมอ่ะของคุณนายไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เจไอเขาเอาไปทำไมป้าย
15เขาบอกไอ้นั่นบอกบอลแรกไงที่เขาบิดไป
อ๋อ
ซี่โครงไหม
โครงเอาไข่10 อัน
เฮ้ย
แทง
น่าจะแกล้งกันดิไข่10 อันนึงมีได้แล้วเนี่ย
เฮ้ยกูก็ต้องการเอาไป15,000ครับผ่าน
5นับหนึ่ง
ครบแล้วเนี่ยเอาสีชมพูแล้ว
15นับสอง 15นับสามครับบอยปืนนะ 15K ขอเรียกส่งโซชิลแป๊บนึง โซชิลมามีคนเดียวส่งเลยนะ ดูเอลเบด วอร์เดนเยี่ยมไปเลย
ไม่มีปืน78มาบ้างเลยอ่ะ
ไม่มีกังฟูบ้างเลย
อันนี้อะไร
ของ
ไงย้ายบิด
สกิลกลางเสริมครับ
ไป
ย้ายไปดิย้าย
เดี๋ยวพี่คิดตังค์ก่อน
50,000เปิดไปแล้ว
โอ้โหผ่านเลย50,000ผ่านแล้วจบแล้ว
เป็นแสนละ
ศูนย์หายไปตัวป่ะเนี่ย เอาวะ
นะครับ
จบแล้ว
ผ่านสายนับหนึ่ง สายนับสอง สายนับสามครับ คุณ
หนุ่มข้างแบ็กมูนผมไม่ลงนะ
โอเค